สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสเกลลูกพ่อเวฟนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ เกี่ยวกับการทำกระท้อนทรงเครื่องนะครับ โดยสูตรของแวะเดี่ยว ลองไปชมกันเลยครับ กระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่ๆคัดพิเศษนะครับ อันนี้ย่าจ๋าก็ปอกกระท้อนนะครับ แล้วดองไว้ กว่าจะได้กินกระท้อนทรงเครื่องนะครับ ขอบอกเลยว่า
ยุ่งยาก
ขั้นตอนยุ่งยากมากนะครับ การคั่วกับกุ้งนะครับ เครื่องเคียงกระท้อนทรงเครื่อง ของก๋วยจั๊บแวะเดี๋ยวนะครับ
ชื่อ กระบวยคนๆแล้วก็ถ่ายเอง บวยอยู่หลัง
ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป็นน้ำเชื่อม ร้อนๆนะครับ จัดโดย ย่าจ๋า อันนี้ก็ได้ทำการคั่วมะพร้าวนะครับ ให้หอม
แห้ง
ให้แห้งให้หอมแล้วก็ใส่คลุกเคล้าปนกันไป
คั่วจนกว่าจะแห้ง
คั่วจนกว่าจะแห้งเหลืองหอมนะครับ
กว่าจะได้กิน
อันนี้นะครับก็ได้กินนะครับปวดแขนครับปวดแขน
กว่าจะได้กิน
ครับหลังจากที่คั่วมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งตอนนี้ก็ แห้งแล้วก็เหลือง
หอม
นะครับ หอมน่ากิน
หอมมะพร้าวคั่ว
หอมมะพร้าวคั่วนะครับรอบรรจุภัณฑ์นะครับตอนนี้นะครับ
พรุ่งนี้
หลังจาก มีเครื่องเคียงนะครับ คือกุ้ง แล้วก็มีน้ำเชื่อมนะครับตอนนี้กำลังเคี่ยวอยู่ ตอนนี้ถัดออกมานะครับตอนนี้ก็
ถั่วลิสง
อีกอย่างหนึ่ง
ถั่วลิสงคั่ว
คือถั่วลิสงคั่วนะครับ
คั่วเองทำเองหมด หอม
เราคั่วเองทำเองหมดหอมไม่มีการเหม็นหืนนะครับงานนี้
ตัวเอง
อันนี้ถั่วที่คั่วแล้วนะครับ ออกจะดำๆนิดนึงเดี๋ยวรอ
ยังไม่ได้เลาะเปลือก
เลาะเปลือกออกนะครับแล้วก็จะขาวน่ากิน ตัวที่คั่วนะครับเราก็จะมาบี้
เอาเปลือก
ให้เอาเปลือกออกไปนะครับ เราก็มาดูว่า
หอม
ตอนนี้ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนะครับ
มันไม่ฝัด
สวยหอมน่ารับประทานนะครับไม่ใช่เหมือนร้านค้าทั่วไปที่ขายนะครับเหมือนเหม็นหืนนะครับอันนี้เราสดใหม่นะครับ
ไปโจมตีเขา
กุ้งที่คั่วนะครับตอนนี้นะครับเราบรรจุใส่ถุง นะครับเพื่อที่จะ ทำการบรรจุครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ อุปกรณ์เครื่องเคียงนะครับได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็บรรจุ ใส่ถุง พร้อมส่งครับ พร้อมส่งครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับก็เชิญรับประทานกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ